ORP 3 นะครับ วันนี้มี Tazata BoombBlast Max มาให้ดูนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ นะครับ เชื่อมต่อกันได้ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะ ชาร์จแบตได้อะไรได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับว่าเป็นอย่างไร ลืมบอกราคาผมได้ราคาถูกมาก สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมส่ง โอเคครับ มา unbox กันครับ unbox มาแล้วก็มีกล่องตัวนี้ให้มานะ กล่องตัวนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ในกล่องมีคู่มือนะ เหมือนไอ้ตัวเล็กเลย นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ ไม่ใช่ คู่มือเล็กๆนะ ที่ไม่ค่อยเปิดอ่านกัน แล้วก็ ชาร์จ สายชาร์จสองเส้น เป็น Type C กับ Type C แล้วก็ ยู เอส บี C นะ นะครับ ตัวนี้คือผมได้ใบเสร็จมาด้วย อยู่ในกล่อง ราคา หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ผมได้มา สี่พันหนึ่งร้อย เหลือเชื่อมาก เสียงดีนะครับ ลองเปิดฟังละ เดี๋ยวมีท้ายคลิปเปิด เปิดฟังให้ดู อ่า มาดูปุ่มกันดีกว่า มีตัว ตัว เอ็ม นี้น่าจะเปลี่ยนโหมดนะ ตัวเบส อ่า ตัวลิงก์หากันนะ นะครับ อ่า แล้วก็ไฟบอก บอก อ่า แบตเตอรี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อย อ่า เพิ่มเสียงลดเสียง เพย์ เปลี่ยนไฟ เปิด อ่ะ เดี๋ยวเปิดเลย เสียงเหมือนกับตัวเล็ก นี่ ไฟ คล้ายๆ Boombox สามนะ ไอตัวจับแต่เป็นพลาสติกนะ พลาสติก ด้านท้ายล่ะ เป็นแบบนี้ เออ เป็นขา มียาง ไฟก็เหมือนกัน กับ Boombox Pro ที่ผมรีวิวไป เอาดูด้านหลังกัน ด้านหลัง ด้านหลัง ก็จะเป็นยางเนาะ มีตัว สายแอคให้ แล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็สายชาร์จ fast charge นะ ตัวนี้ไม่มีอะไร น่าจะมีสายเสียบใหม่เนาะ เหมือน ไอ ดี King อ่ะ อ่า ไอตัวนี้แน่นอยู่ เปิดปิดแน่น นะครับ อ่า เดี๋ยวดูไฟกันดีกว่าเนาะ เปิดปิด ไฟวิ่ง อ๋อ มีไฟมากกว่า ตัวเก่า ไฟสีรุ้งแล้วก็ปิด อ่า คล้ายๆกันแต่มีเพิ่ม เบส กดเปิดกดเพิ่ม แบตเตอรี่มาเต็ม โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ เดี๋ยวมาลองเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์กันครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ครับเสียงดีด้วยนะ ตัวนี้โอเคเลย ตัวเล็กก็เสียงดี ตัวใหญ่ก็เสียงดีครับ ไปลองฟังดูนะ ดีมาก เบสก็โอเคอะถึงจะไม่เท่า เจ บี แอล แต่ก็น้องๆอะ <laughs> น้องๆอะอาจจะต้องเปิดดังกว่า เจ บี แอล หน่อยนะ ที่ผมรีวิว Boombox สามไปนะ อ่า โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ